โอ้ย เปิดเพลงตื่นเถิดเลยแต่ว่ามีคนหลับเยอะเลยเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดียามดึกนะฮะ ผู้ใหญ่ไม่ได้ขึ้นเวทีตอนดึกเสียหลายวันนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับกลางวันกำนันลากไปกับพวกเราทุกวันเลย วันที่หนักสุดคือวันไปเดินถนนจันทร์ใช่ไหม สุดๆไปเลยไหนใครไปบ้างวันนั้นอะ วันที่ไปเดินอะแข็งแรงมากเลย และตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ยังไม่ได้หยุดกันเลยสักวันใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่ย่อท้อนะ จะต้องเดินต่อไป วันนี้ก็ ดูไปที่นั่งแคร่แลกำนันนี่ก็ ไม่ได้นั่งแคร่แล้วส่วนใหญ่เป็นนอนแคร่ แลผู้ใหญ่ไปแล้วนะ ก็ธรรมดานะครับช่วงนี้อากาศกลางวันก็ค่อนข้างที่จะร้อน และเราก็มีกิจกรรมกันเยอะ ความจริง ผู้ใหญ่ตั้งใจวันนี้เนี่ย มาพูดต่อเนื่อง ในเรื่อง ที่คุณโสพลสุภาพงศ์ มาพูดเอาไว้ ในเรื่องของปตท.แต่เห็นว่าดึกไปแล้ว ก็เลยจะยกยอด ไปเปิดเผยกันวันพรุ่งนี้ เป็นเรื่อง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับระบอบทักษิณ ซึ่งใช้ปตท.เนี่ย เป็นที่ที่ไปเลี้ยง บรรดาขี้ข้าบริวารทั้งหลาย โดยการใช้ตำแหน่ง ในบอร์ดทั้งหลายเนี่ยให้กับคน ที่ในที่สุดแล้วก็จงรักภักดีกับระบอบทักษิณ ในจำนวนนี้ รวมทั้งชัยเกษมนิติสิริด้วยไว้วันพรุ่งนี้มาฟังเรื่องนี้กันครับพี่น้อง ได้ฟังแล้วพี่น้องก็จะถึงบางอ้อ ว่าโอ้โห เวลาทักษิณเนี่ยนะ เหมือนที่กำนันสุเทพไปพูดที่กฟผ.วันนี้ มันเป็นเศรษฐีขี้โกง จะใช้เงินเลี้ยงญาติเลี้ยงดูบริวารทั้งทีเนี่ย ไม่ได้ควักกระเป๋าตัวเองเลยเล่นกระเป๋าชาวบ้านหมดเลยครับพี่น้องนี่นิสัยเศรษฐีขี้โกง แต่ไว้วันพรุ่งนี้ จะเล่าให้ฟัง แต่วันนี้พี่น้องครับ ในหลายคืนที่ ไม่ได้ขึ้นมาสรุปเหตุการณ์สถานการณ์ให้กับพี่น้องฟังนี่ ก็มี เสียง เรียกร้องอยู่เหมือนกัน ว่าผู้ใหญ่ ถึงวันที่จะต้องมาสรุปเหตุการณ์ที่ผ่านมากับที่จะเกิดขึ้น ในวันข้างหน้าให้ฟังอีกสักนิดหนึ่ง วันนี้ก็เลยตั้งใจมาสรุปให้ฟังสัก15 นาที แล้วเดี๋ยวก็จะมี วงดนตรีมาเล่น เพื่อความบันเทิงกันหลังจากผมไปแล้ว ผมเรียนกับพี่น้องว่าที่ผมพูดไปเมื่อเย็น ใครฟังอยู่บ้างก็ไม่รู้ อ๋อฟังหลายคน รวมทั้งคนที่นอนอยู่ก็ไม่รู้ละเมอเปล่ายกขึ้นมา ตายังไม่ลืมเลยบางคนอ่ะ อ๋อยังไม่หลับ ยังไม่หลับ <laughs> กำลังจะบอกว่าพี่น้องครับเราต่อสู้กันมาเนี่ย วันที่28 เมษายนที่จะถึงนี้ครบ180 วันครับพี่น้อง6 เดือนครึ่งปีเลยเที่ยวนี้28 นี้ครึ่งปีแล้ว ก็กำลังจะบอกกับพี่น้องครับว่า กำนันก็ประกาศแล้วว่า 5-6 เดือนที่ผ่านมานี้ พี่น้องประชาชนเดินออกมาไกลมากแล้ว เหนื่อยมามากแล้ว ออกเดินถนนร้อนบ้างไรบ้าง ตังนี่ก็ควักกัน เรียกว่าในหมู่บ้านที่มาบริจาคตังกันเนี่ย มาใหม่ๆเป็นแสนตอนนี้เหลือหมื่นกว่าแล้ว เพราะบริจาคกันหมดหมู่บ้านแล้ว เพราะฉะนั้นที่เราต่อสู้กันมา 5-6 เดือนเนี่ย กำนันก็บอกว่ามาถึงจุดนี้ ถอยหลังกลับไม่ได้แล้วมีแต่เดินหน้าไปสู่ชัยชนะเท่านั้นพี่น้องครับใน6 เดือนนี้ ผมจะบอกกับพี่น้องว่าที่ผมย้ำว่า6 เดือนเนี่ย พี่น้องจำให้ดี หลังครบ180 วัน นั่นคือยกสุดท้ายอย่างแท้จริง อย่างที่กำนันออกมาทุกวัน ไปรัฐวิสาหกิจก็ดีไปเดินถนนก็ดีและยังต้องไปอีกหลายที่นั้น เป็นความตั้งใจของกำนัน ที่ตั้งใจจะชวนมวลมหาประชาชน ออกมาให้มากที่สุดในวันเป่านกหวีดครั้งสุดท้ายอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับพี่น้องครับ จับตาดูวันครบ180 วันให้ดี เพราะถึงวันนั้น เราจะต้องย้อนกลับไปทบทวนว่าที่ผ่านมาเราก้าวข้ามผ่านอะไรมาบ้างและในวันต่อไปเราต้องเดินไปสู่จุดไหน ผมประเมินให้กับพี่น้องฟังครับว่า ในรอบระยะเวลาเกือบ6 เดือนมาจนถึงวันนี้170 กว่าวันเกือบ180 วันนั้น สิ่งที่มวลมหาประชาชน ตั้งอกตั้งใจกันมาแต่ต้น บอกว่าจะมาขุดรากถอนโคนระบอบทักษิณ แล้วรัฐบาลยิ่งลักษณ์ประกาศว่ามันเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง มันจะออกพ้นไปได้เปลี่ยนได้ก็แต่โดยการเลือกตั้งเท่านั้น นี่มันอ้าง แต่สิ่งที่มวลมหาประชาชนสู้มา5 เดือนกว่าเกือบจะ6 เดือนนี่แล้ว เราได้ประกาศว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์แม้มาจากการเลือกตั้งก็จริงแต่มันทรยศและทุจริตต่อประชาชนครับพี่น้องครับดังนั้นมันจึงหมดความชอบธรรมไม่อาจเป็นรัฐบาลได้อีกต่อไปตรงนี้สำคัญที่สุดแล้วจำให้ดีครับ จำให้ดีตรงนี้ ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่อยู่ที่ราชดำเนินแล้วสิ่งนี้จะย้อนกลับมาในศึกครั้งสุดท้าย ในอีกไม่กี่วันที่จะเป่านกหวีดครั้งสุดท้ายนี้ มันจะกลับมาพูดประเด็นนี้กันใหม่ เพราะฉะนั้นมวลมหาประชาชน จะต้องยึดกุม จุดซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญ ที่ทำให้มวลมหาประชาชนสามารถลุกขึ้นโค่นล้มรัฐบาลทรราชได้ หลักใหญ่ใจความก็คือ อำนาจที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้มาจากการเลือกตั้ง ไม่ใช่อำนาจของยิ่งลักษณ์และรัฐบาลขี้ข้าชุดที่เป็นกองโจรในปัจจุบันนี้แต่อำนาจนั้นยืมมาจากประชาชนของเราทุกคนครับพี่น้องครับยืมมา เพราะรัฐธรรมนูญออกแบบ ให้รัฐบาลนั้นจะเกิดขึ้นได้ ก็แต่โดยประชาชนเลือกสส แล้วก็มีความเชื่อกันว่าสสเนี่ยจะไปเลือกรัฐบาลที่รับผิดชอบต่อประชาชน แล้วสสจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชนในการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนนี่รัฐธรรมนูญออกแบบไว้ แต่ระบอบทักษิณ มันทำในสิ่งตรงข้าม มันใช้เงินกวาดต้อนซื้อบรรดานักการเมืองเข้าคอก แล้วนักการเมืองก็ใช้เงิน ไปซื้อบรรดาผู้นำท้องถิ่นบางคนที่ขายตัวทั้งหลาย ซื้อข้าราชการบางส่วนที่ขายตัว ทุจริตโกงการเลือกตั้งชนะมาเป็นสสแต่ใช้เงินของนายทุนในพรรคที่มีนายทุนเป็นทุนสามานแล้วทำให้สภากลายเป็นสภาทาสกับพี่น้องไม่ได้ปกป้องผลประโยชน์ประชาชน รัฐธรรมนูญบอกสสให้ยืมอำนาจไป4 ปี ครบ4 ปียุบสภาเลือกตั้งกันใหม่ รัฐบาลตั้งโดยสภาผู้แทนราษฎรก็ให้ยืมอำนาจอีก4 ปีครบ4 ปีทำงานไม่ดีก็เลือกกันใหม่ แต่ปรากฏว่าอำนาจที่ยืมไปนี้สสไปทำตัวเป็นสภาทาส ยืมอำนาจประชาชนไปแล้วลืมไม่เห็นหัวประชาชนทำตัวเป็นทาสให้นายทุนสามานครับพี่น้องแล้วก็ออกกฎหมายจะล้างผิดให้คนโกงนี่ทรยศประชาชนครับพี่น้อง รัฐบาลที่ได้ไปก็ไปทุจริตคอร์รัปชันโกงเงินชาวนา เวลามีใครไปฟ้องร้องลุกขึ้นอภิปรายในสภาไอ้พวกนี้ก็ไม่ยอมรับ ดังนั้นสิ่งที่รัฐธรรมนูญออกแบบเอาไว้ ว่าสสต้องรับผิดชอบต่อประชาชนรัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อประชาชนสสต้องตรวจสอบรัฐบาลจึงไม่เกิดขึ้นจริงทั้งสสและรัฐบาลของระบอบทักษิณทรยศต่อประชาชนทั้งหมดเลยครับพี่น้องครับ ตรงนี้สำคัญครับ เพราะมันทรยศต่อประชาชนนี่เอง จึงเป็นสิทธิ์ให้ประชาชน สามารถที่จะลุกขึ้น เรียกร้องเอาอำนาจอธิปไตย ที่เราให้รัฐบาลยืมไป ให้สภายืมไปกลับมาเป็นของประชาชนได้ ยิ่งลักษณ์มันจะเถียง มันบอกว่ามันได้คืนให้ไปแล้ว คืนให้ตอนที่มันยุบสภา กำนันสุเทพพูดชัดเลยวันที่มันยุบสภาไม่ใช่มันตั้งใจจะยุบเพราะยอมรับว่าผิดพลาดแต่มันยุบเพราะตกใจคนมาเยอะเกินที่จะเดินไปทำเนียบครับพี่น้องมาหลายล้าน กำนันสุเทพเปรียบเทียบ ว่านั่นยิ่งลักษณ์เหมือนทำระเบิดตกเองและระเบิดตูมพวกมันก็ตายกันหมดเพราะความผิดพลาดของมัน แต่ถ้ายิ่งลักษณ์จะอ้างว่าที่ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนนั้นก็ไม่จริงอีก เพราะพอยุบเสร็จมันอ้างว่าอะไรครับ มันอ้างว่ารัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐบาลต้องรักษาการต่อจนมีรัฐบาลใหม่มันดื้อด้านอยู่ในตำแหน่งไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปนี่จึงเรียกว่าทรยศซ้ำสองครับพี่น้องครับ วันก่อนประชุมกับนักวิชาการ รัฐศาสตร์บอกว่าในบรรดาแวดวงวิชาการรัฐศาสตร์เนี่ย เขาบอกว่ารัฐบาลใดก็ตามที่มาจากการเลือกตั้งในโลกทำสามสิ่งต่อไปนี้ถือว่าหมดความชอบธรรมแล้วประชาชนสามารถปลดออกได้เลยโดยไม่ต้องรอเลือกตั้งคือหนึ่งแทรกแซงสื่อ เรื่องแทรกแซงสื่อไม่ต้องพูดถึงอีกต่อไปแล้ว ประเทศนี้มันชัดเจนเหลือเกินว่าทั้งสื่อรัฐและสื่อเอกชนจำนวนมากถูกแทรกแซงจนไม่เหลือความเป็นสื่อของประชาชนอีกต่อไปครับพี่น้อง ประชาชนไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ประชาชนถูกบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทุกชนิด ให้ได้รับข้อมูลด้านเดียวจากฝั่งรัฐบาล มวลมหาประชาชนลุกขึ้นต่อสู้เป็นแสนเป็นล้านมันรายงานเหมือนกับว่าคนไป100 200นี่โชคดีมีบลูสกายมีทีนิวมี fmtv มีช่องอื่นๆคนถึงจะได้ดูแต่ถ้าดูรายการสรยุทธ์ป่านนี้จบไปแล้วครับพี่น้อง สื่อถูกบิดเบือนนี่แปลว่าประชาชนไม่ได้รับข้อมูลข่าวสาร สังคมประชาธิปไตยนั้นข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องสำคัญ นี่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ผ่านมาก็แทรกแซงสื่อเข้าเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง ที่บรรดานักรัฐศาสตร์ศึกษากันทั่วโลกว่ารัฐบาลใดทำ3อย่างคือ1แทรกแซงสื่อถึงขั้น ปลดออกเพราะไม่มีความชอบธรรมได้ ประการที่สองครับพี่น้อง นอกจากแทรกแซงสื่อสารมวลชนแล้ว ถ้ารัฐบาลใดก็ตาม แทรกแซง อำนาจนิติบัญญัติและกระบวนการงบประมาณ รัฐบาลนั้นก็หมดความชอบธรรมประชาชนปลดได้เช่นเดียวกัน นี่ยิ่งลักษณ์ระบอบทักษิณ ไม่ใช่แค่แทรกแซงสภาแต่มันทำให้ประธานสภาและสสในสภาที่เป็นฝ่ายรัฐบาลกลายเป็นสภาทาสกับพี่น้องครับที่คอยปกป้องผลประโยชน์นายทุนลืมหัวประชาชน เข้าเงื่อนไขข้อที่สองอีก เงื่อนไขข้อที่สาม รัฐบาลใดก็ตามในโลก จะหมดความชอบธรรมประชาชนปลดได้ทันทีถ้า มันเข้าแทรกแซงครอบงำกระบวนการเลือกตั้ง ที่ผ่านมาระบอบทักษิณใช้ครบ หนึ่ง มีตำรวจเลวบางส่วนเป็นเครื่องมือ มีฝ่ายปกครองตั้งแต่ผู้ว่านายอำเภอชั่วบางส่วนเป็นเครื่องมือ มีข้าราชการบางส่วนชั่วเป็นเครื่องมือเข้าแทรกแซงครอบงำกระบวนการเลือกตั้งมีการทุจริตโกงการเลือกตั้งไอ้พวกนี้ทำครบกับพี่น้อง เขาบอกแค่1 ใน 3ประชาชนปลดออกได้แล้ว แต่ระบอบทักษิณไม่ได้ทำแค่3มันทำ4ทำ5เลยครับชั่วกว่าที่คิดพี่น้อง